สวัสดีครับต่อนะครับกิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระก,กิ่งพรียพินาศพัทชนภูภูรหัสศูนย์แปดเจ็ดงที่สี่สิบหกวันที่สิบห้ามิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสิบแปดต่อจากเดิมนะครับเมื่อกี้พอดีเหมือนเันเาโอทาตะคาหาปาโมคขาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาราคาชามิสกายัต ยาสัตสิโนท้านอยังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวาสติทัศเตเตทัตชากายาสเพนันนาตะวันนิโนยที่มันโตสติมันโตวันน้ำมันโตยาสัตสิโนโมทธมานาภิกษุมุงทิ่กุลังสมิจริงว่นังเขมิตาจุสิตายามากัตกาจะยาสัตสิโนสัมพิจักการามเสชาโชตินามาจะอาสวานิมานาลติอาคูอาคาคูปารานิมิตาทัศเตเตทัตชากายาสเพนันนาตะวันนิโนยที่มันโตสติมันโตวันน้ำมันโตยาสัตสิโนโมทธมานาภิกษุมุงทิ่กุลังสมิจริงว่นัง สัตถเทเทเทวานิกายาสเพนนตัตตวานิโนานามันวะเยนะอาขันจุงเยจันเจสาธิสาสหาปาวุฒาชาติมักขีลังโอคะนะมานะมาสวังทักเขโมคะตารังนาคังจันทางวะอสิตาติตังสุพามมาคารามตโตจักปุตตาอิทธิมตโตสหสันนางกุมาโรโอติโสจัสโสภาขาสมิติงวะนังสหัธตามะโลกานัง มาพามะทิติทัติอุปปันโนชติมันโตพิฏมากายโยยัสสิโสทเสเสทเสชาอิสราคูปัญจกาวัสาวติโนเตสัญจามัจโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจาสเพอภิกเตสินเทเทเวสะพามเกมาลาเษณะิกามิปันสะปันสะกานาสะมันที่ยังเอชากานาธาพันทธาลาเกนะพันธามาตถุสัมมันตาปริวาเลธามาโวมุจิตาโกจีนังอิติตถามหาเซโนกันหาเสนังเปเทยิปปา ปานที่นาตาลามาหันจากสรังกัตวานาเพระวังยถา,าปาวุสโกเมโกชนะยันโตสวิชุกกาาโกตถาโสปจูวัติสังกุธโธอาสยังว่าเสตันจะสัพพังอภ,ภิยายาวิวักิตวานะจักุมาตโตมันทยสิสตาสาวกเกศสัสนเนลเตมาลาเตนาพิการตาเตวิชานาภิกสโว เสจะอาจะปามะกุลุงสุตวะพุทธศาสนางวีตาลาเคหปะกามงเนสังโลมันปีอาชย,ยงสเปวิชิตะสังฆามาพยาติจายัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวากาเตเชนสุตาติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุดตังอาเสวนาจะาพาดานางพันธิตานานจะเสวนาปูชาจะปูเชนียานางเอตัมมังคลามุตตมังปาติ โลปะเทสาวาโสจะกปุเพจกกตตกตะปุญญาตาอัตตาสัมมาปณิธิจะเอตัมมังค่ามุตตังพาหุสัญจันจ่าสิปัญจาวานายโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะวาจะยาวาจเอตัมมังค่ะมุตตังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะธารัสสาสังเขาะอัก อาณากุสลาจากกรรมมันตายตัมมังคระมุตตะมังทานันจะธรรมะจริยาจะนาตากานันจะสังโหอาณาวชานิกรรมมานิเอตัมมังคระมุตตะมังอารติวิรติปาปะมัชฌปานาจะสัญญโมอปะอปามาโทจะธรรมเมสุเอตัมมังคระมุตตะมังคาระโหจะนิวาโตจะสันตุถีจักกะตันยุตากาเลนะธรรมะสาวนังเอตัมมังคระมุตตะมัง ขันตีจ่าโสวัสัตจัตสตาสามานันจเทยทัศนังกาเลนะธรรมมะสากัจฉาเอตัมมังคระมุตตังตะโพจสะธรรมะจ่าจาริยันจ่าอริยสัจจานะทัศนังนิพานะสัจฉิกิริยาจ่าเอตัมมังคระมุตตังพุทธสาลกธรรมเมหิจิตังยัสสานะกรรมปฏิอโศกังวิรา วิราสังเถมังเอตัมมังคระมุตตะมังเอตาทิสาันนีกัตตวัศพัทธามาปราชิตาสัพัทโสทิงอัจฉันติตันเตสังมังคระมุตตะมันติบทที่สิบสองบทสวดราตานาผลิตยังจินจีวิตังอิทาวาอูรังวาสเคสุวายังราตานังปานิตังนาโนสามอาติตถาคาเตนะอิทัมปิพุทธะราตานังปานิตังเอเจนาสเจนะสุวัติโอนโหตุ ขายังวิลัคังอามะตังปานิตังยะทัชชค่ะสกัยยะมุนีสมาหิโตนาะเทนะธรรมเมนะสามัตถิกินจิอิธรรมปิธรรมเรมาตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยามพุทธาเสทโทปาริวันนะยีสุจริงสมาธิมานันตริกัญญะมาหุสามาทินาเจนะสโมนะวิ วิชาติอิทมปีรมเมราตาังปานีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสัตตังปัสสัทธาจัตตาลิเอตานิยุคานิโหนโหนติเตทักคินเอยาสุขาตัสาสาวกายเอเตสุทินา,า,านะมหัพราณิอิทมปีสังเคราตาังปานีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุเยสัพปายุตามนาสาทัพเหนะนิกามิโน โคตามะสาสะนมอิเตปติป,ต,ปตาอามะตังวิไคหะสัทธามุธานิพุติงพุทธพุทธชามานายธรรมปิสังเทระตานังผาเนตังเอเจนะสัจเจนะสุขิโหนตุขีลังภูรานังหนาวังยัติสัมภวังวิรัต,ตจิตตายติเกภะวัฏสมิงเตขีนะพีชาอาวิรุธิฉันทา นิพพันติทีลายาถายมปะทีโปอีัมปีสังเกราตานังกวานิตังเอเจนาสวัตติโหตุ